สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อาคาร สามสิบหก ปีคณะอักษรศาสตร์ค่ะ ค่ะ ซึ่งบริเวณตึก สามสิบหก ปีของคณะอักษรศาสตร์นะคะ จะมีม้านั่งและเก้าอี้และร้านกาแฟให้บริการให้บริการนักศึกษาให้ทำงานและอ่านหนังสือบริเวณนี้ได้ค่ะ
ครับ ซึ่งที่มาของโครงการระวังหลังอานของเราเนี่ยก็คือว่าเราจะมาสำรวจเอ่อความคิดเห็นของนักศึกษาที่เกี่ยวกับสุนัขในบริเวณคณะอักษรศาสตร์นะครับ ซึ่งเราจะเลือกที่อาคาร หก ปีแห่งนี้ ก็เนื่องได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เอ่อสาธารณะให้ทุกคนได้มาใช้บริการได้ และเป็นบริเวณสำคัญที่มีสุนัขจำนวนมากครับ โครงการระวังหลังอานของเราจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่ามีความรู้สึกยังไงที่ว่ามีสุนัขในคณะอักษรศาสตร์
รู้สึกแบบรำคาญอะแบบไม่รู้ดิบางทีแบบก็เคยมีแบบรุ่นพี่มาเล่าให้ฟังว่าแบบเคยเป็นแบบพยาธิอะไรเงี้ยแบบหมามานอนแล้วแบบมันมีพยาธิอะไรเงี้ยเข้าที่เขาอะไรเงี้ยเออก็แบบอยากให้แบบจัดการดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อาจจะมีการแบบควบคุมแบบทำหมันอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่
ค่ะแล้วเคยเกิดแบบว่าความไม่ปลอดภัยหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับหมาตัวเราไหมอะโดนกัดหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่เคยนะแต่เพื่อนอะเคย
เป็นยังไงอะ
ก็ก็โดนโดนกัด
โดนกัด ดุกดุยอะ
อ๋อ
<laughs> พลอยไม่อยู่แล้ว
ปล่อยไว้อยู่แล้ว
โดนโดนกัดคืออยู่เฉยๆแล้วมันมากัดหรือว่าไปลูก
ก็ก็
ก็คงเดินเข้าไปหาแล้ว
ก็เดินไปเล่นแล้วมันกัดอะไรเงี้ย
ใช่เพราะปกติแล้วมันก็เป็นมิตรอยู่เป็นมิตรกับทุกคน
ใช่
แต่ช่วงนั้นมันอาจจะแบบโดนอะไรอย่างอื่นก็เลยกัด
ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะคือว่าอยากให้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับว่าจะจะจัดการกับสุนัขในคณะยังไง
อย่างแรกคือทำหมัน
ทำหมัน
ทำหมันค่ะเพราะว่าเหมือนโครงการเนี้ยมัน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 เหมือนเคยเกิดขึ้นมาในมฝั่งเรา มันมีฝั่งเพชรด้วยนะฝั่งเพชรเขาก็มีเหมือนกัน ฝั่งเราก็มีก็เหมือนแบบระดมทุนแต่ว่าเหมือนมันก็จับต้องไม่ได้ค่ะเหมือนมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนื่องด้วยจากว่าอาจจะเงินทุนไม่ถึงหรือว่าไม่มีคนสานต่ออะไรก็ตามก็อยากให้จัดการเรื่องทำหมันก่อนอย่างน้อยก็คือควบคุมประชากรได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
วัคซีน ก็คือการหมาบ้านหรืออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะกลัวกลัวโรคอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอเค
ค่ะ
รู้สึกยังไงที่มีหมาอยู่ในคณะอักษรของเราคะ
ก็ถามว่ามันก็รู้สึกแบบก็รู้สึกดีนะคะเพราะว่าเหมือนแบบจริงๆก็ค่อนข้างชอบน้องหมาอยู่แล้วอะค่ะก็เวลามีหมาก็เหมือนมันร่าเริงดีอะค่ะ
ค่ะแล้วเคยเกิดแบบว่าความไม่ปลอดภัยหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับคณะไหมคะ
อันนี้ยังส่วนตัวยังไม่เคยเจอนะคะเพราะว่าเหมือนปกติก็ไม่เคยเจอน้องหมาตัดหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เคย
อืมค่ะแล้วถ้ามีปัญหากับคนอื่นเงี้ยค่ะจะมีความคิดเห็นที่ว่าจะจัดการกับหมาในคณะยังไง
คิดว่า ถ้าเอาเขาไปปล่อยเลยมันก็น่าสงสารไปอะค่ะแต่ว่าเราอาจจะหาวิธีที่แบบว่า เหมือนที่ที่เราจะช่วยป้องกันตัวเราเองแล้วก็ไม่ทำร้ายน้องหมา อืมเราอาจจะ
ทั้งสองฝ่ายก็คือต่างคนต่างอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ปัญหาเรื่องสุนัข ก็จะมีประเด็นสามประเด็นคือว่าข้อแรกเลยน้องๆรู้สึกอย่างไรกับการมีสุนัขในคณะของเราบริเวณคณะของเรา ครับช่วยกันตอบ
รู้สึกยังไง รู้สึกเฉยๆเพราะว่าก็คณะเราเป็น เป็นเหมือนสถานที่เปิดอยู่แล้ว ก็คือสาธารณะก็ ทั้งคนทั้งหมาก็เข้ามาทุกวันก็ไม่
น้องเนี่ย
ปกติก็จริงๆไม่ รู้สึกเฉยๆเหมือนกันที่ที่มีหมาเยอะแต่ว่าอาจจะมีบางครั้งที่มันขึ้นโต๊ะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมัน มันไม่ควรขึ้นมากกว่า
ส่วนตัวแล้วแบบ เป็นคนชอบหมา ใช่ก็เลยรู้สึกว่าชอบว่ามีหมาในคณะ
ก็ จริงๆแล้วก็ เฉยๆค่ะเพราะว่า มันก็ไม่ได้แบบทำอันตรายอะไร แต่บางทีมันก็แบบมันก็กัดกันอะเราก็รู้สึกว่า มันจะ
ค่ะ แล้วก็เคยเกิดแบบว่าปัญหาที่ว่าหมามันทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยหรือว่าความรำคาญอุบัติเหตุอะไรไหม
เกิดกับตัวเราเองหมา
มีนะเวลามันกัดกันอะไรอย่างเงี้ยต้องติดสัตว์ไป
มันจะมันจะมามันจะแวะมากัดเรา
มันจะมาติดเรา
ก็ไม่จะติดก็วิ่งไปทั่ว
มันจะมากัดเราไม่ไม่ไม่ติดเรามันจะมากัด
กัดกัดไหมหรอ กัดไหมอ่ะ
หรือมันจะมาติดเราไม่ได้
มันก็คงชินกับคนด้วยแหละ แต่เวลามันติดสัตว์ วิ่งเพ่นพ่าน เป็นอันตรายได้
แล้วสุดท้ายเลยก็คือว่า คิดว่าแนวทางถ้ามันมีปัญหายังมีปัญหาอยู่บ้างก็คิดว่าควรจะ
ทำหมันเลย
อะไรนะ กิน
ไม่ได้กินไม่ได้
น้องบอกกินมันไปเลยครับ
ก็ ถ้ามันเป็นปัญหามากใช่ไหมก็ น่าจะแบบ มันไปปล่อยที่อื่นก็ได้
ย้ายมันไปที่อื่น
ย้ายไปที่อื่น
อ่า
อยากให้ แบบหาวิธีจำกัดบริเวณของมันมากกว่าว่าไม่ควรเข้ามาในโซนที่มีนักศึกษานั่งอ่านหนังสือเยอะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องทำไงแต่ว่าอยากให้จำกัดบริเวณของมันมากกว่า
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะว่ารู้สึกยังไงที่มีหมาอยู่ในคณะอักษรนะคะ
ก็ ก็ดีเป็นบางครั้งไม่ดีเป็นบางครั้งถ้าถ้าเกิดมันอยู่ของมันนิ่งๆมันอยู่ส่วนของมันเราอยู่ส่วนของเรามันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิด เอ่อมันแบบเวลามันนอนบนโต๊ะช่วงเย็นๆเงี้ยเราก็ไม่มีโต๊ะนั่งแล้วก็รำคาญบ้าง
ค่ะแล้วเคยเกิดแบบว่าหมาทำให้เรารำคาญหรือว่าเกิด ความไม่ปลอดภัยในคณะ
ก็มีเวลาที่ช่วงที่มันฤดูติดสัด
ยังไงคะ
ค่ะ คือเวลามันติดสัดมันอย่างที่เรารู้ว่าคณะเนี้ยหมาตัวเมียมันน้อย แล้วพอมันติดสัดมันพวกตัวผู้มันจะวิ่งไปรุมตัวเมียแล้วมันกลายเป็นว่ามันจะทะเลาะกันแล้วถ้าเกิดมันทะเลาะใกล้ๆกับที่คนนั่งเนี่ยมันมีสิทธิ์ว่าเออมันอาจจะแบบ มีอารมณ์ค้างแล้วก็พลาดมาโดนคนได้
อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเคยเจอ เอ่อบางตัววิ่งตัดหน้ามอเตอร์ไซค์ ก็คือเกือบล้ม
แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วจะมีแบบความคิดเห็นที่ว่าจะจัดการหรือว่าทำยังไงกับสุนัขในคณะอักษร
ก็ คือถ้าถามว่าจะให้จัดที่ให้มันอยู่ก็ไม่น่าจะมีที่ให้มันเอาเป็นว่าน่าจะเป็นเราอยู่ส่วนของเรามันอยู่ส่วนของมันถ้าเกิดมันทะเลาะกัน ถ้าไม่สามารถจะเอาน้ำไปสาดมันได้ก็คือเราก็เลี่ยงมันไป
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่ค่อยมี
ครับจากที่เราได้ไปสุ่มสัมภาษณ์นักศึกษาบริเวณอาคาร สามสิบหก ปีอักษรศาสตร์นะครับเอ่อเราก็ได้พบปัญหาที่นักศึกษาได้กล่าวขึ้นมาอย่างเช่นไรบ้างครับ
ค่ะปัญหานะคะที่พบก็คือสุนัขค่ะเวลาจะติดสัดนะคะมันจะร้องเสียงดังและอาจจะกัดกันทำให้เกิดการรบกวนเวลานักศึกษาอ่านหนังสือหรือทำงานอยู่ได้ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นแล้วนะคะหมามันก็ยังไปวิ่งตัดหน้ารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อีกทางนะคะมันก็ยังขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้หรือโต๊ะค่ะทำให้เกิดสิ่งสกปรกหรืออาจจะมีพยาธิได้ค่ะ ซึ่งเราสัมภาษณ์แล้วนะคะจะมีแนวทางการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ครับแนวทางที่เราได้เอ่อได้รับมาจากนักศึกษาที่สัมภาษณ์นะครับก็คือว่ามีการทำหมันการฉีดวัคซีนการกักบริเวณแล้วก็การนำออกไปปล่อยที่อื่นนะครับซึ่งเสียงส่วนมากที่ได้สัมภาษณ์มาก็คือว่าจะให้ทำหมัน ซึ่งเป็นถือว่าเป็นแนวทาง ที่จัดการได้ในระยะยาวก็คือเป็นการไม่เพิ่มจำนวนสุนัขที่นี่นะครับส่วนการกักบริเวณให้กับสุนัขนั้นน่ะคิดว่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเพราะว่าพื้นที่บริเวณคณะนี้จะเป็นบริเวณที่เปิดนะครับ กักได้ยากแล้วก็ ในการนำออกไปปล่อยที่อื่นก็น่าจะทำได้ยากเช่นเดียวกันเพราะว่าทำไมครับ
เนื่องจากแบบว่ามีนักศึกษาและอาจารย์ที่มีความผูกพันกับสุนัขที่นี่มากค่ะ
ครับ แล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับเราสองคนก็เห็นว่าเอ่อปัญหาที่เกิดจากสุนัขเนี่ยก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเกิดจากสุนัขเพียงอย่างเดียวนะครับ สุนัขกับตัวเราเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ เพียงแต่ว่าตัวเรานี่แหละจะต้องเป็นผู้ระมัดระวัง
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองอะค่ะ
ตัวเอง ใช่ครับ ครับในท้ายที่สุดนี้ก็ในโครงงานระวังหลังอานนะครับก็ขอจบการนำนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ พูดเลย